อ่ะ อี พี ที่สองครูจะทำสี่นิ้วนี้ก่อนเนาะที่เราเพิ่งต่อนะครับเอ่อโดยที่ตัวเนี้ยจะไม่ได้อยู่ในตัวเนี้ยจะยังไม่ได้อยู่ตัวนี้จะอยู่นิ้วโป้งนะครับแล้วก็ครูอยากจะได้ feeling แบบอารมณ์แบบอย่างเงี้ยที่มันเป็น เหมือนเขาเรียกว่าหนามกุหลาบไหมคล้ายๆหนามกุหลาบอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากจะได้ feeling ที่เป็นแบบว่ามีเขาเรียกว่าหลุมศพมีค้างคาวมีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อีกนิ้วนึงอยากจะได้เกลี้ยงๆคืออยากจะได้ดำๆแค่นี้พอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรเราก็จะค่อยๆเริ่มถ้ามันเป็นพวกงานที่เป็นการ์ตูนอะไรแบบนี้ครับส่วนมากแล้วครูจะหา ภาพอ้างอิงแล้วเวลาเราทำเราจะได้ง่ายนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเรากลับมาดูเล็บที่เราต่อไปนะครับเวลาเราต่อครูต่อไม่ถึงชิดโคนใช่ปะอย่างเงี้ยไม่ต่อถึงชิดโคนถูกปะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราลง base หรือว่าเราลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะ slope ให้เราโดยอัตโนมัติแต่ก่อนที่เราจะไปตรงนี้มันเป็นเล็บเปล่าตรงนี้มันเป็นเล็บเปล่าเล็บเปล่าเล็บเปล่าที่เราตะไบไปหมดแล้วนะครับ เราต้องมาลงไล่ความชื้นแล้วก็ primer ที่รอบๆอย่างเดียวเนาะรอบๆไม่ต้องลงครบนะครับอย่างนี้ นะเพราะว่าลงไปตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะครับอ่าหลังจากนั้นลงไล่ความชื้นแล้วเราก็จะมาลง primer นะครับมันจะช่วยให้ตัวเจลต่อของเราเนี่ยติดทนนะครับอย่างนี้ เนี่ยครูจะไว้ไปจนถึง อี พี หน้าเลย อี พี ที่ที่เราจะเปลี่ยนเล็บกันนะครับเนี่ยครูจะไล่ทำเป็นซีรีส์แบบนี้มาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นลายเล็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ปึ๊บรอสักพักนึงลง speed base นะครับถามว่าทำไมครูไม่ลงตัว super base เพราะว่าเวลาครูทำเล็บอะครูจะทำเล็บบ่อยมากนะครับพอเราทำเล็บบ่อยมากปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือเล็บมันจะบางแต่ตัวนี้ครูไม่ได้ตะไบหน้าเล็บถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดู อี พี นี้เอ่อไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วเดี๋ยวครูจะปักไว้ให้ก่อนนะครับแล้วเราย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วได้นะครับอ่า ก็จะเห็นเลยว่าครูลงตัว speed base ครูไม่ได้ลงตัว super base เพราะว่าอะไรเพราะว่าครูไม่กะว่าจะทำไว้นานๆเป็นเดือนๆนะครับตั้งใจไว้ว่าสักสามอาทิตย์ก็น่าจะโอเคแล้วสองอาทิตย์ก็น่าจะโอเคแล้วอันนี้มีวางแผนไว้ว่าจะทำ YouTube อีกทีหนึ่งคือวันที่ห้าเดือนหน้าเราก็จะไปดูว่าอ่ะเฉพาะตัว speed base เนี่ยถึงไหมวันที่ห้าเดือนหน้านะครับ แล้วเดือนห้าวันที่ห้าเดือนหน้าเราก็จะเปลี่ยนลายกัน ก็จะมีตั้งแต่ขั้นตอนการถอดเลยนะครับ อืม เนี่ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อืมแบบนี้นะครับอ่ะอบเข้าไปได้เลยนะครับ นิ้วนางนิ้วนางจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับนิ้วนางของครูครูอยากจะลงด้วยตัว candy นะครับลงด้วยตัว candy เบอร์ ซี สี่ นะครับมันจะเป็น glitter ที่เป็นสีพาสเทลปกติจะไม่ค่อยมีใครลงตัว glitter แบบนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือไม่อยากให้งานมันดูแบบว่า แนวแบบไอ้นี่จนเกินไปอ่ะดูน่ากลัวก็เลยอยากจะเอาพาสเทลมาตัดนิดนึงนะครับ อืม อ่ะก็จะเอาสีพาสเทลมาตัดเราก็จะลงตัวพาสเทลก่อนเนาะอย่างนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูสีใกล้ๆแต่ขอทาแบบถนัดมือนิดนึงก่อน เวลาเราลงพวก glitter ที่มันเป็นเม็ดๆแบบนี้รอบแรกนะครับยังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันให้ลงไปบางๆก่อนเนาะหลายคนอยากจะได้ glitter ที่มันเนื้อแน่นๆเลยไปลงตั้งแต่แรกเนื้อแน่นๆเล็บมันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับ เนี่ยแต่จริงๆนี่ก็น่ารักนะให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมสีมันจะเป็นพาสเทลเนาะมันจะไม่ใช่สีแบบวิงวิงนะครับส่วนนิ้วนี้ครูต้องการให้มันเป็นแบบสีดำล้วนๆเลยนะครับต้องการให้มันดูเป็นสีดำแบบ เท่ๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แต่ว่าดำดำนี้อาจจะไม่ได้ลงเต็มเล็บนะครับ คิดว่าถ้าเอามาไล่สีน่าจะสวยอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้เทคนิคของการไล่สีนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยลงให้บางที่สุดก่อนนะครับหลายคนไปลงหนาแล้วพอแต้ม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 มันหนาเกินไป นะครับแต้ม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 ปุ๊บหนาเกินไป เนาะเวลาลงเวลาลงต้องค่อยๆลงนะครับเนี่ยลงบางๆก่อน พอเราลงหนาปุ๊บ เราไล่สีไม่สวยแล้ว ลงบางๆก่อนเลยนะครับโดยเฉพาะพวกสีดำเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้พู่กันไล่สีนะครับเราจะใช้พู่กันไล่สี หันกลับด้านนะครับ แตะเบาๆแตะเบาๆ แตะตรงปลายแตะเบาๆ เห็นไหมแตะเบาๆ อย่าแตะแรง นะครับแตะเบาๆ เนาะถ้าเราไปแตะแรงสิ่งที่ตามมาเลยก็คือ มันจะไม่สวย นี่แบบนี้ นะครับแตะเบาๆแตะเบาๆถ้ารู้สึกว่าเจลเยอะไปเช็ดออกนะครับเช็ดเจลออกเวลาเช็ดก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับใช้สำลีธรรมดาเช็ด มันจะฟุ้งเองโดยอัตโนมัติ เนี่ยครับ ทำเช็ดทำเช็ดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมเพราะว่าบางครั้งเจลมันเยอะเกินไปพอเจลมันเยอะเกินไปแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะไม่ฟุ้ง อืมนะมันก็จะไล่ปลายดำออกไปนะครับ แบบสวยๆง่ายๆ นะ เวลาใครดู YouTube ครูบอกครูง่ายตลอดเลยค่ะ อ่ะ ถัดมานะครับครูอยากจะได้ที่มันเป็นแบบว่า ombre ด้านข้างอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงกลางเนี่ยครูจะใช้เป็นพื้นที่ที่มันออกมีความขาวหน่อยนะครับ อย่างนี้ ดังนั้นครูก็จะลงด้วยสีกะทินะครับ ลงด้วยสีกะทิก่อนหนึ่งรอบ เนี่ยเวลาเป็นคนที่ทาเล็บตัวเอง จะเป็นคนที่วางกับพื้นแล้วก็ทาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเห็นง่ายหน่อย มันถนัดอ่ะ อันนี้เวลาเราทำเล็บตัวเองก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนได้เลยนะครับ บางคนถนัดท่าแบบนี้ อ่ะอบก่อนเลย รอบที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมสีฟ้านี้ไว้นะครับ ฟ้าเบอร์ยี่สิบหกเนาะ เตรียมไว้ก่อน เพราะว่าเราเอาไว้วาดรอบๆ วาดขอบๆ นะครับ แบบนี้ อ่ะ กลับมาทำตัวนี้ก่อน เวลารอบที่สองที่เราอยากจะให้ตัว glitter มันมีความฉ่ำหน่อย เราจะไม่ใช้วิธีการทานะครับ สมมุติว่าใครมี glitter ที่เป็น glitter เออเขาเรียกว่าเพชรก็ได้อะไรก็ได้นะครับ เราจะไม่ทาให้ glitter มันเป็น glitter แบบฉ่ำๆแบบนั้น เราจะใช้วิธีการแตะ แตะ แตะอย่างนี้ เห็นไหม แตะแล้วเกลี่ย แตะแล้วเกลี่ยนะครับ ใช้พู่กัน liner เล็กๆช่วยนะครับ ช่วยอะไร ช่วยเกลี่ยตรงโคนอย่างนี้ เพื่อให้มันไม่มาสะดุดเรานะครับ แล้วก็ curve สวยแบบนี้ อ่ะ คราวนี้สีดำเหมือนเดิม อีกรอบหนึ่ง แต่เมื่อกี้เราทำสูงใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็จะทำประมาณสักครึ่งหนึ่งแบบนี้ คือตัวพู่กันไล่สีเนี่ยจำเป็นนะครับ ไม่มีเลยเนี่ยจะลำบากแล้วก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานกันนิดนึง แตะเหมือนเดิมนะครับ แตะเบาๆ มันจะค่อยๆดึงสีขึ้นมา blend กับสีชั้นแรกข้างบน แตะเบาๆ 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 แตะไล่มา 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 บางคนกดแรงนะครับ มันจะไม่ค่อยสวย ถ้าเรากดแรง เนาะ เนี่ย พลิกมือได้ตามใจชอบนะครับ ค่อยๆกด ค่อยๆ blend ค่อยๆกด ค่อยๆ blend อย่าลืมเช็ดออกด้วยทุกครั้งนะครับ ยิ่งยิ่งเราทำนานเข้านานเข้าเนี่ย เจลมันจะยิ่งติดกับแปรง เพราะฉะนั้นครูจะคอยเช็ค แล้วก็คอยเช็ดออกเรื่อยๆ เห็นยัง มันก็จะเริ่ม blend ออกมาแบบ สวยงามมากขึ้น แต่ถ้าเป็นพวกสีแบบโทนสุขภาพดีจะ blend ง่ายๆมากได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ เนาะ เมื่อกี้ครูหยิบสีฟ้าออกมานะครับ สีฟ้าเนี่ยเราจะแต้มรอบๆเป็นชั้นแรกก่อนแบบนี้ คือตั้งใจอยากจะเก็บตรงกลางไว้ให้มันเป็นแบบ สีขาวแบบนี้เนาะ นะครับ เนี่ยให้ดูก่อนนะ ครูจะวาดอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วครูก็จะใช้ตัวพู่กันไล่สีอีกแท่งหนึ่งนะ คนละแท่งนะครับ blend blend แบบไม่ต้องคิดมากนะครับ อันเนี้ยเราไม่ เราไม่ได้เน้นตรงพื้นหลัง background มากเท่าไหร่ เห็นไหม แต่มันจะมีความเป็นกะทิ แล้วก็ฟ้าอยู่ในตัวโดยที่ฟ้าของเราจะไม่เอาฟ้าที่ทึบมากๆนะครับ อีกรอบนึงกับนิ้วนี้ พู่กันนี้ดีมากนะครับ เนี่ย ถ้าไม่แบ่งเป็นสาม อี พี นะ ตาย คนดูก็แบบ ฟังเสียงครูจนหลับแล้วหลับอีกอะ อันนี้เราไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเรื่อง ความเนียนของการ blend นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ บอกเลย เนาะไม่ต้องไปซีเรียสมาก เอาให้มันแบบว่ามีความฟุ้งๆฟุ้งๆกระจายตัวฟุ้งๆฟุ้งๆอย่างเงี้ยครับ ฟุ้งๆกระจายตัวไปเรื่อยๆ แต่ว่าสีมันจะมีความ soft อ่ะเข้าอบก่อน คราวนี้ครูจะกลับมาที่นิ้วนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะมาวาด ตอนนี้เราจะเริ่มถึงขั้นตอนการวาดของ กุหลาบแล้ว เอ่อ หนามกุหลาบแล้วนะครับ ใช้สี paint สีดำเนาะ เสร็จแล้วตัวหนามของกุหลาบเนี่ย มันจะไม่ค่อยแบบตรงมากเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆยึกๆหน่อย ครูจะวาดกรอบมันขึ้นมาก่อน อันนี้มองเห็นไหม ถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวครูเพิ่ม อ่า น่าจะชัดขึ้นเนาะ อ่า เนี่ย เราจะไม่ เน้นนะครับ เราจะไม่เน้นให้มันตรงๆ สวยๆ นะครับ มันจะมีความโค้ง มีความเป็นเลขหนึ่งอยู่ มีความหยัก มีความซ้อน นะครับ มีความซ้อน เนี่ย ค่อยๆ ค่อยๆทำไปนะครับ แล้วก็ ต้องมีแบบอย่างเงี้ย ม้วนๆ ม้วนเข้า ม้วนออกอยู่หลายๆอันนะครับ ตัวม้วนเนี่ยสำคัญ เห็นไหม อ่า มองเห็นไหมครับ บางช่วงของครูอาจจะต้องเร่งสปีดนะครับ นิดนึง เนื่องจากว่าการเพ้นท์ต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก คราวนี้เราก็จะเติมหนาม สวยมาก เราก็จะมาทำนิ้วนี้ ทีนี้นิ้วนี้นะครับเราก็จะไปใช้สีที่มันมีความเข้มขึ้นอีกหนึ่งระดับก็คือเบอร์ยี่สิบเจ็ด นะครับ อย่างนี้ รอบนี้เราก็จะแตะห่างๆหน่อย เกี่ยออกนะครับแตะแล้วเกี่ยออก อือหือ อบ อ่ะเราจะได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราจะต้องลงขอบดำๆซึ่งอันนี้จะสำคัญมากนะครับเวลาเราลงขอบดำๆเนี่ยครูจะไล่จากขอบจากโคนเล็บอย่างนี้ก่อน นะครับเพราะว่าเวลามันเลอะนะครับมันจะยาก ในการทำความสะอาด หลายคนอยากได้สี paint นะครับ หลายคนอยากได้สี paint เอ่อพอเห็นครูใช้ขาวดำเนี่ยอยากได้มากเลย แต่ครูบอกก่อนว่าครูไม่มีจำหน่ายแยกนะครับ เอ่อขาวดำขาวดำเนี่ยจะไม่มีจำหน่ายแยกนะครับ ก็คือเราจะขายเป็นเซตเท่านั้น เซตหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีสีขาวดำแดงเขียวเหลืองน้ำเงิน ซึ่งมันเป็นแม่สีอะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องได้ใช้มันอยู่ดีเนาะ อ่ะคราวนี้เราก็จะแตะเราจะลากออกมานิดนึงนะครับ เห็นไหม แตะขอบอย่างเงี้ย แตะขอบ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  นะครับ แตะขอบวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะไม่เสมอกันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้มันเสมอกันขนาดนั้น มองเห็นไหม เวลาครูทำมันอาจจะต้องพลิกซ้ายพลิกขวา เพราะว่าเราทำมือตัวเราเองเนาะ แต่ถ้าเราทำเล็บลูกค้าเนี่ยมันจะง่ายนะครับ อ่า อย่างนี้ แล้วเราก็จะมาเช็คนะครับ ว่ามุมไหนของเรามันยังไม่มีสี ยกตัวอย่างเช่น มุมนี้ของครูเนี่ยมันไม่มีสี เราก็จะค่อยๆเก็บสี เข้าไป อ่า มันก็จะโค้งสวยนะครับ เหมือนรัสเซียเลยนะครับ เทคนิคเดียวกัน อืม เดี๋ยวครูจะอบก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาทำมือนี้แล้วมันอาจจะ จริงทำไปเลยก็ได้ อย่างนี้ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ค่อยแตะไล่สีออกมา เห็นยัง ตรงนี้รู้สึกจะเข้มไปนิดนึง เช็ดออกก่อนนะครับ แล้วไล่ใหม่ มันก็จะลดความเข้มลงไปได้นะครับ อบเลย